บัวลอยเป็นคนผิวดำผมหยิก เพื่อนๆใครๆก็ชอบแซวว่า บัวลอยนั้น เหมือนนิโกรเลย บัวลอยรู้สึกน้อยใจมาก ที่เกิดมารูปร่างหน้าตาอัปลักษณ์แบบนี้ ส่วนพ่อแม่ของบัวลอยนั้น เขาก็เป็นคนหน้าตาดี แต่ไม่รู้บัวลอย ไปได้หน้าตาแบบนี้มาจากไหน ตอนนี้บัวลอย เริ่มจะโตเป็นสาวแล้ว เธอก็ยิ่งอายเพื่อนๆ เธอบอกว่า ถ้าเธอรวยมีเงินมากๆ เธอจะไปทำศัลยกรรม ให้เธอดูดีและสวย เธอใฝ่ฝันเอาไว้ตั้งแต่เด็กๆ เพราะเธออายเพื่อนๆมาก เพื่อนๆก็ชอบล้อ บางวัน ไปโรงเรียนทีไร โดนเพื่อนๆล้อ และก็แซวว่า เป็นเด็กที่เก็บมาเลี้ยงจากถังขยะ บัวลอยร้องไห้กลับบ้านมาบ่อยครั้ง พอมาพูดให้พ่อแม่ฟัง พ่อแม่ก็บอกว่า อย่าไปสนใจเลย เด็กพวกนั้นน่ะ นิสัยไม่ดี ชอบล้อเลียนเพื่อน บัวลอยนั่งร้องไห้ตั้งหลายรอบ พ่อแม่ก็รู้สึกสงสาร แต่ก็ไม่รู้จะทำยังไง บัวลอยมีดีอยู่อย่างคือ บัวลอยเป็นคนเรียนเก่ง ตั้งใจเรียน ครูบอกกับบัวลอยว่า บัวลอยอาจจะได้ทุนไปเรียนต่อก็ได้ บัวลอยดีใจ ใฝ่ฝันว่า ถ้าเธอได้ไปเรียนต่อ ที่เมืองนอก เธอน่ะ จะทำงานเก็บเงินด้วย แล้วก็ทำศัลยกรรม ให้รูปร่างเธอดูสวย ผิวพรรณผุดผ่อง และจะกลับมาเยาะเย้ยพวกเพื่อนๆที่ชอบล้อเลียนเธอนัก เธอก็ได้แต่ใฝ่ฝัน แล้วในวันหนึ่ง ขณะที่เธอเรียนจบ อาจารย์ก็บอกเธอว่า บัวลอยได้ทุนไปเรียนต่อที่เมืองนอกจริงๆ บัวลอยดีใจมาก กระโดดโลดเต้น แล้วก็รีบกลับบ้าน บอกพ่อแม่เลย พ่อแม่ก็ดีใจ แต่ก็รู้สึกเป็นห่วงลูก เพราะว่า ไปอยู่ที่โน่น คงจะลำบาก แต่บัวลอยบอกกับพ่อแม่ว่า ถึงจะลำบากยังไง เธอก็จะไป เธอเคยวาดฝันเอาไว้แล้วว่า ถ้าเธอไม่สวย เธอจะไม่กลับมาเหยียบเมืองไทยอีก วันว่าง เธอก็จะหางานทำ เรียนไปด้วย ทำงานไปด้วย พ่อกับแม่บอกว่า บัวลอยเป็นคนขยันตั้งใจเรียน คิดหวังจะทำอะไร ต้องสำเร็จแน่นอน และแล้วก็มาถึงวันที่บัวลอยเดินทางไปเรียนต่อที่เมืองนอก พ่อกับแม่ร้องไห้ กอดบัวลอยเอาไว้ บัวลอยบอกกับแม่ว่าจะโทรหาแม่บ่อยๆ พ่อกับแม่ก็เลยโล่งอก เพราะอีกอย่างก็อยากเห็นอนาคตของลูก จากนั้นบัวลอยก็ออกเดินทาง ขึ้นเครื่องมุ่งหน้าไปต่างประเทศ เพื่อนๆไม่ได้ทุนอย่างที่บัวลอย พวกเขาก็เรียนอยู่ที่เมืองไทย หลายชั่วโมงผ่านไป บัวลอยก็ไปถึงเมืองนอก สถานที่แปลกตาแปลกใจ มันช่างงดงามอะไรอย่างนี้ บัวลอยใหม่ๆ ก็คงจะลำบาก เพราะพูดยังไม่ทันเก่ง แต่เธอจะตั้งใจพยายาม เธอคิดในใจ หลายสัปดาห์ผ่านไป บัวลอยเริ่มมีเพื่อน มีทั้งเพื่อนผู้หญิง เพื่อนผู้ชาย และเธอมีเพื่อนผู้หญิงคนหนึ่งที่รู้ใจกันมาก เธอคนนั้นเป็นฝรั่ง แต่บัวลอย เป็นคนเรียนเก่ง ก็เลยพูดฝรั่งได้คล่องแคล่ว แต่ผู้หญิงคนนั้นก็พูดไทยได้เหมือนกัน พวกเขาจึงพูดภาษาไทยคุยกัน บัวลอยถามเพื่อนของเธอว่า แถวนี้มีที่ศัลยกรรมไหม เธออยากทำ เพราะเธอเก็บเงินได้ก้อนหนึ่งแล้ว เพื่อนของเธอบอกว่ามีสิ ถ้าบัวลอยต้องการ เธอจะพาไป บัวลอยบอกกับเพื่อนว่า ให้ปิดเทอมซะก่อน เธอถึงจะไปทำศัลยกรรม และแล้วก็มาถึงวันที่บัวลอยปิดเทอม เธอก็เลยชวนเพื่อน พาเธอไปศัลยกรรม เมื่อไปถึงแล้ว บัวลอยก็รู้สึกตื่นเต้น อย่างบอกไม่ถูกเลยทีเดียว กว่าจะได้เข้าศัลยกรรม บัวลอยก็ถูกอบรม เธอตกลง เธอพร้อมทุกอย่าง และแล้ว เธอก็รอหมอทำศัลยกรรมให้กับเธอ1 เดือนผ่านไป บัวลอย รูปร่างหน้าตาดีขึ้นมาก สวยเป็นเหมือนคนละคนเลย เพื่อนสาวก็ชม บัวลอยโทรไปหาแม่ แล้วก็ให้แม่เปิดกล้องดูว่า บัวลอยน่ะทำหน้าใหม่แล้ว หน้าเป็นแบบนี้ แม่ตกใจคิดว่าเป็นใครโทรหาแม่ บัวลอยก็เลยบอกว่า ตอนนี้บัวลอยสวยแล้ว เดี๋ยวเรียนจบ บัวลอยจะกลับไปหาแม่ และจะกลับไปหาเพื่อนๆด้วย จะไปอวดพวกเขาสักหน่อย พวกที่ชอบล้อเลียนน่ะ ว่าพวกเขา ยังจะล้อเลียนเธออีกไหม แม่ยิ้มอย่างมีความสุข ที่บัวลอยทั้งเรียนเก่งเรียนจบแล้ว ยังได้เสริมความงามอีก และแล้วก็มาถึงวันที่บัวลอยเรียนจบ เธอพร้อมที่จะกลับบ้านแล้ว เธอลาเพื่อนสาวของเธอ แล้วก็ กลับมาหาเพื่อนที่เมืองไทย แล้วก็พ่อแม่ของเธอ เมื่อมาถึงบ้านแล้ว บัวลอยไม่ให้แม่ไปรับหรอก เพราะพ่อแม่แก่มากแล้ว บัวลอยเดินทางกลับบ้าน ไปหาพ่อแม่ที่บ้านเอง พ่อแม่เห็น ก็โผล่เข้ากอดลูกสาว อย่างชื่นใจ บัวลอยดีใจมาก ที่ได้กลับมาเมืองไทยอีก พ่อกับแม่ชมว่าบัวลอยสวยมาก แทบจำไม่ได้ ถ้าไม่บอกว่าเป็นบัวลอย คงไม่รู้ รุ่งเช้า บัวลอยก็โทรหาเพื่อนๆ พวกเขาบอกว่า อยากจะเจอบัวลอย ว่ายังจะดำเหมือนเดิมอีกหรือเปล่า บัวลอยบอกว่า ก็ดำเหมือนเดิมแหละ บัวลอยโกหกเพื่อน จากนั้นเธอก็เดินทางไปหาเพื่อน นัดกัน บัวลอยบอกว่าจะเลี้ยงเพื่อนเอง แต่ยืมสถานที่บ้านของเพื่อนอีกคนหนึ่ง เมื่อไปถึง ทุกคนต่างก็ตะลึง เพราะไม่รู้ว่าผู้หญิงที่เดินเข้ามานั้น เป็นบัวลอย เพื่อนชายของบัวลอยที่เคยดูถูกว่า บัวลอยเป็นผู้หญิงขี้เล ผมหยิก ตัวดำ เมื่อเขาเห็นเธอแล้ว เขาก็แทบตะลึง บัวลอยเคยแอบชอบเขา แต่เขากลับดูถูกบัวลอย แต่ตอนนี้ เขาจ้องบัวลอยตาไม่กระพริบเลย แต่บัวลอยยังไม่เคยลืมเขา เพื่อนๆต่างก็ทักว่าบัวลอยสวย ผู้ชายคนนั้น เดินเข้ามาหาบัวลอย แล้วก็กระซิบข้างหูบัวลอยว่า บัวลอย นี่ใช่คุณจริงๆเหรอ ทำไมคุณสวยน่ารักแบบนี้ เราเป็นแฟนกันนะ เมื่อบัวลอยได้ยินเช่นนั้น เธอก็แอบยิ้ม เพราะเขาตกตะลึงในความงามของเธอ เธอก็เลยบอกเขาไปว่า ได้สิ ถ้าเธอต้องการจะได้ฉันเป็นแฟน ฉันก็ยินดี เพื่อนๆพากันปรบมือใหญ่เลย ทุกคนไม่ได้รังเกียจบัวลอยเหมือนแต่ก่อน กลับชมว่าบัวลอยสวยและเก่งมาก หลังจากที่งานเลี้ยงเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทุกคนก็แยกย้ายกันกลับบ้าน เหลือแต่ธนงเท่านั้น ที่ยังไม่ยอมกลับ เพราะเขาบอกว่าจะไปส่งบัวลอย บัวลอยไม่ได้ปฏิเสธเขา เธอไปอยู่ที่เมืองนอกนาน จนเธอคิดว่า ประเพณีเมืองนอกนั้น แค่จับมือถือแขน ไม่ได้เสียหายอะไรเลย จากนั้นบัวลอยกับธนงก็นั่งรถออกไปพร้อมกัน ธนงบอกกับบัวลอยว่า วันนี้บัวลอยสวยเป็นพิเศษ เขาขอโทษที่เคยดูถูกบัวลอย เมื่อก่อน เขายอมรับผิดว่า เขาปากไม่ดีจริงๆ บัวลอยยิ้มอย่างมีความสุข แล้วเธอก็บอกเขาว่า ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ฉันให้อภัยคุณ แต่ต่อไปคุณห้ามพูดเด็ดขาด ได้ครับ ผมจะไม่มีวันพูด ให้บัวลอยคนสวยของผม ได้เสียใจอีกครับ ทั้งสองต่างก็สบตากัน บัวลอยครับ ผมคิดว่า เราอย่าเพิ่งกลับบ้านเลยนะ ผมจะพาคุณแวะ ชมดาวสวยๆที่หอดูดาวกันก่อน บัวลอยเคยใฝ่ฝัน ว่าอยากจะขึ้นไปดูหอดูดาวเคียงคู่กับเขาคนนี้ และแล้ว ความฝันของเธอก็เป็นจริง เธอตกลง ทั้งสองจอดรถแล้วก็จูงมือกันขึ้นไป บัวลอยรู้สึกมีความสุขมาก เขาโอบกอดบัวลอยเอาไว้ บัวลอยก็กอดเอวเขา บัวลอย ผมมีความสุขที่สุด ที่ได้มากับคุณวันนี้ บัวลอยยิ้มหวาน ค่ะ บัวลอยก็มีความสุขค่ะ ที่ได้อยู่กับคุณ ต่อไปนี้ ผมจะรักคุณคนเดียวนะ บัวลอยยิ้มหวานให้กับเขา แล้วก็บอกเขาว่า ค่ะ ฉันก็จะรักคุณคนเดียวค่ะ แล้วทั้งสองก็พากันชมดาว อย่างมีความสุข สวัสดีค่ะ